ครับ สวัสดีปีใหม่คุณลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมของผมเลยนะครับเนาะก็วันนี้นะครับก็เอามาอัปเดตรถตู้ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับกับคันนี้ทะเบียนนะครับฮอนฮูถอฐานนะครับสองแปดหนึ่งนะครับนะคันนี้น่าจะยังไม่เคยรีวิวนะครับเพราะรถมีหลายคันแล้วก็ทรงเหมือนเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับก็บางทีก็เริ่มสับสนเหมือนกันนะครับนะแต่ก็มาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับสำหรับต้นปีแบบนี้นะครับนะ ใครนะครับที่กำลังมองหารถไปประกอบอาชีพนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานในครัวเรือนนะครับสำหรับรถตู้ที่รถเดิมๆนะครับนะรถรถเดิมๆปีใหม่ๆขึ้นมาหน่อยแบบนี้นะครับก็ให้รถตู้ของคุณวุฒินะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับนะนะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาตมาอัปเดตคันนี้ให้รับฟังเลยนิดนึงกันนะละกันนะครับนะเป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับนะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับนะไมล์ แปดหมื่นแปดพัน ราคานะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับปีใหม่ด้วยแบบนี้นะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะผ่อนประมาณเดือนละหมื่นกว่าๆนะครับนะหมื่นกว่าๆนะครับลูกค้าถ้าสนอกสนใจ นะครับถ้าคันนี้นะครับเป็นเสน่ห์คันนี้คือไมล์ แปดหมื่น เนี่ยถ้าคนสนอกสนใจนะครับก็รีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยติดต่อกันเข้ามาครับผมช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะครับนะนะครับถ้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมขออนุญาตมาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับอย่างแรกนะครับทุกคลิปนะครับเปิดมาต้องเป็นไฟด้านซ้ายมือของตัวกับผมเองนะครับก็เป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับโคมเลนนะครับสวยใสไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นแบบนี้นะครับเก็บแบบนี้เลยนะครับที่ลูกค้าจะได้ไปในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดูสภาพก่อนนะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเป็นโคมเดิมจากศูนย์เดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างใดนะครับนะข้างล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับนะเป็นสี warm white แบบนี้นะครับนะนี่นะครับบนถนนนะครับยางมะตอยนะครับบอกเลยว่าเห็นกันอย่างสะดวกสบายนะครับอย่างแน่นอนนะครับฝนตกถนนมืดนะครับก็ บุกได้ทุกสถานการณ์นะครับบอกว่าเลยบอกบอกไว้เลยนะครับว่าบุกได้ทุกสถานการณ์นะครับโคมหน้านะครับโครเมียมด้านหน้านะครับเป็นคิ้วสองเส้นเล็กกับเส้นใหญ่แบบนี้นะครับสภาพ สวยกริบนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยกริบนะครับดูจากในกล้องเนี่ยผมแพนช้าๆเนี่ยให้ดูเลยว่ายังไม่มีริ้วรอยนะครับการถลอกปอกเปิกนะครับหรือว่ารอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับนะอันนี้จะต้องบอกก่อนว่าผมเป็นการรีวิวแบบรถมือสองนะครับคือจะให้ดูสภาพนะครับที่ลูกค้าจะจ่ายเงินเนี่ยนะครับลูกค้าจะได้ไปสภาพแบบไหนนะครับผมจะให้ดูแบบรีวิวแบบนั้นนะครับนะแบบสดๆเรียวๆแบบนี้เลยนะครับนะตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับนะมีอะไรตรงไหนบอกหมดนะครับไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับโคมไฟฝั่งขวามือเช่นเดียวกับฝั่งด้านซ้ายเลยครับคือสวยใสไร้ที่ติแน่นอนนะครับนะกริบๆแบบนี้นะครับนะนี่ รวมถึงไฟตัดหมอกด้านล่างก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนะสภาพสวยงามนะครับโคมล่างก็ยังไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกนะครับผมครับขออนุญาตมาดูกันเรื่องของประตูกันบ้างดีกว่านะครับนะประตูนะครับฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับก็ พวกช่องไฟต่างๆครับเดิมเสด็จจากโรงงานแน่นอนอยู่แล้วนะครับรถไม่เคยถอดไม่เคยขยับไม่เคยขันนะครับนะสภาพเดิมๆดิบๆแบบนี้นะครับลูกค้าได้ไปแบบนี้เลยกระจกเป็นสีดำด้านนะครับนะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง นี่มาดูก่อนเลย นี่เห็นไหม น็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่เคยโดนกุญแจนะครับรถไม่รู้จักคำว่าประแจนะคันนี้นะครับบอกเลยนะให้ดูเม็ดอาร์คนิดนึงนะครับนี่แอบแอบให้ดูนิดนึงจริงๆบริษัทไม่ให้ไม่อนุญาตให้พนักงานแกะนะครับแต่ว่าลูกค้ามาแกะดูได้นะครับเนื่องจากพนักงานมีหลายท่านนะครับแกะกันทุกคนแกะกันทุกวันนะครับมันช้ำหมดนะครับตรงนี้นะยางมันไม่ยึดเกาะนะครับก็เลยผมก็เข้าใจในหัวอกของ เจ้าของบริษัทนะครับนะอันนี้เราก็อยากจะสื่อสารให้เข้าใจตรงกันทั้งคู่นะครับนะนี่นะพวกรางลงรางน้ำต่างๆนะทุกอย่างนะครับโครงเดิมทุกอย่างเดิม body เดิมทุกอย่างทั้งหมดทั้งคันแน่นอนตั้งแต่โคนจรดปลายนะครับนะให้ดูฝั่งประตูคนขับนิดนึงเอ้ยฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านิดนึงนะครับนี่ สภาพครับสวยกริบ ยังกริบกริบนะครับเจ้าของเก่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับนะนี่ส่วนด้านหน้านี่อันนี้มีตำหนินิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสดๆเรียวๆนะครับกับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะนี่ให้ดูตรงไหนรู้ไหมนี่ มีรอยขันน็อต นะครับจากเจ้าของเก่านะครับนะมีรอยขันน็อต แค่นั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับตรงนี้ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดได้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับนะแต่ก็ผมบอกให้หมดนะครับผมไม่ได้มองข้ามครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ผมก็บอกให้นะครับนะ อ่าจะได้สบายใจกันครับผมไม่มีหลอกนะครับนะเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าครับก็ยังตึงๆฟูๆนะครับรวมถึงฝั่งคนขับด้วยนะครับยังตึงๆฟูๆอยู่ทุกจุดนะครับนะนี่สภาพอย่างที่พี่ๆได้เห็นกันเลยนะครับนะขออนุญาตมาดูฝั่งประตูผู้โดยสารตรงกลางตัวรถกันมากดีกว่านะครับ นี่เอาไปแต่งก็ได้นะครับเอาไปประกอบอาชีพก็ดีนะครับนะนี่บอกเลยว่าสภาพกริบกริบแน่นอนนะครับนะ อ่าไปแต่งเป็น วี ไอ พี ก็ดี นะครับเอารถเดิมๆไปทำก็ดีแบบนี้นะครับทุกอย่างเส้นสายโครงทุกอย่างเดิมหมดนะครับรับประกันได้เลยรถไม่เคยโดนชนนะครับนะรถไม่เคยโดนชนแล้วเอาไปจัดแต่งนับทรง วี ไอ พี ติดเครื่องเสียงสักหน่อยนึงนะ นะครับสักสิบนิ้วสักหนึ่งคู่นะครับนะ เสียงกลางนะ หกจุดห้า นิ้วสักสี่ดอกนะแหลมอีกสี่ดอกนะครับบอกเลยว่าเพลินๆนะครับทำเพดานสวยๆหน่อยนะครับบอกเลยว่าจบนะครับหรือว่าจะไปแต่งเป็นแนวแคมปิ้งก็ดีครับเพราะว่าตอนนี้จะเป็น คอมพิวเตอร์ สามจุดศูนย์ ที่หลังคามันจะค่อนข้างสูงเห็นไหมมันโป่งมันทำอะไรได้เยอะนะครับนะวางทำเป็นแต่งเป็นรถแคมปิ้งเข้าคงเข้าป่าสบายครับนี่บอกเลยว่าได้อรรถรสค่อนข้างดีนะครับเม็ดอาร์คตามประจุดประตูต่างๆอยู่ครบทุกจุดทุกประการนะครับนะเมื่อกี้ที่ผมบ่นๆไปผมก็จะแพนกล้องให้ดูเบาะฝั่งข้างหน้าด้วยให้เห็นว่ามันฟูๆแบบนี้เลยนะครับนะมันตึงๆแบบนี้นะครับนะ ตึงๆเหมือนแก้มเด็กสิบเจ็ดนั่นเองนะครับนะนี่ให้ดูรับให้รับชมกันอย่างนี้เลยนะครับชัดเจนนะครับนะนี่ มาดูฝั่งประตูนี้ว่างนี่หว่านะครับ ประตูฝั่งผู้โดยสารด้านในนะครับผมก็แพนกล้องให้เห็นกันช้าๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับนะชัวร์ๆแบบนี้นะครับนะอ่าเดินไปครับเดินให้ดูครับ ดูเบาะไปด้วยนะครับนะฟูๆตึงๆอยู่แล้วนะครับนะ นี่นะครับนะทั้งซ้ายและขวา นะครับทั้งซ้ายและขวาฟรีไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนให้นะครับนะอยากติดเท่าไหร่ระบุมาครับผมเซลล์วุฒจัดให้หมดนะครับนะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับนะอะไรได้ผมจัดให้อะไรไม่ได้จริงๆเราว่ากันนะครับผม ซื่อตรงตรงฉินตรงไปตรงมานะครับนะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะที่ชอบการรีวิวแบบสดๆเรียวๆแบบนี้นะครับนะไม่มีเฟกไม่มีตัดไม่มีต่อนะครับตรงไหนมีตำหนิอะไรใดๆบอกหมดนะครับนะนี่ต้องแบบนี้ครับนี่เราไม่โกหกกันอยู่แล้วผมไม่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองแน่นอนนะครับนะเพดงเพดานบอกเลยว่าสภาพสวยกริบพี่น้องมุสลิมเอาไปใช้งานได้นะครับสบายอกสบายใจได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับนะนี่ ด้านหน้านะครับให้ดู สวยคมชัดเจนแน่นอนนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ขออนุญาตเดินไปหลังรถนิดนึงแล้วกันนะครับนะไปดู ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนะ เดินไปก็เคาะไปเช่นเดิม นะครับอันนี้คือเป็นเสียงความบางของผิวนะครับไม่เคยโป๊ะไม่เคยชนไม่เคยโดนทำสีนะครับก็อยากจะให้พี่ๆสื่อสารพี่ๆได้รับชมผ่านเสียงที่ผมเคาะเลยชัดเจนดีนะครับอันนี้นะครับนะอ่ามาดูไฟด้านท้ายครับก็ตามสไตล์รถตู้คอมมิวเตอร์นะยาวเป็นศอกแบบนี้นะครับมองเห็นสะดุดตาตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับนะเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับนะจับคู่กับหลอดฮาโลเจนอยู่แล้วนะครับแบบนี้สวยกริบแน่นอนอยากสว่างกว่านี้ก็ไปจับเปลี่ยนไปใส่หลอด แอล อี ดี ได้เลยนะครับคู่หนึ่งประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับนะบอกเลยว่าสว่างกริบๆแน่นอนนะครับพวกโลโก้โตโยต้าต่างๆสวยเงาฉ่ำไร้ริ้วรอยคราบเหลืองคราบหมองคราบขุ่นคราบขี้เกลือต่างๆไม่มีนะครับนะ เปิดประตูมาปั้งนะครับนี่ อ่ะมาดูกันบ้างดีกว่านะครับไล่กันเลย ไปเรื่อยๆไปกันช้าๆไปกันชัดๆตรงไหนผมเร็วไปนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับพี่ๆทุกคนกดหยุดกด stop ซูมดูกันได้เลยนะครับนะตรงไหนไวไปขออภัยด้วยนะครับนะนี่ น็อตนะครับฝั่งประตูด้านท้ายนะครับไม่เคยถอดนะครับนะไม่เคยโดนประแจนะครับรอยเชื่อมของตัวสีอยู่ครบจบทุกอย่างแน่นอนนะครับนะนี่ เห็นไหม สวยครบจบๆอย่างนี้นะครับนะนี่ แพนกล้องกันให้ดูกันอย่างช้าๆชัดๆอาจจะมีเบลอร์บ้างนะครับนะขออภัยนี่แต่จะสื่อสารออกมาให้มันชัดเจนและตรงฉินที่สุดนะครับนะนี่ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะสี่แถวนะครับพี่ๆน่าจะเห็นกันแล้วแหละเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับนะมาดูไฟฝั่งขวามือกันบ้างครับก็สภาพนะครับไม่ต่างจากฝั่งซ้ายเลยคือสวยใสไร้ริ้วรอยไร้รอยขีดข่วนไร้รอยถลอกนะครับไร้รอยขันเดิมสนิทเดิมจ๋านะครับนี่ แน่นอนนะครับนี่ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับขออนุญาตเดินไปเคาะไป อ่าเดี๋ยวแวะดูล้อยางกันบ้างดีกว่านะครับถ้าไม่มีส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่รถจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีล้อนะครับนะล้อเป็นล้อขอบสิบห้านั่นเองนะครับแม็กสี่รูร้อยรัดมาด้วยยางนะครับสองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับก็ให้ความ ยึดเกาะของถนนค่อนข้างดี นะครับนะแล้วก็สเปคเจ็ดสิบก็เหมาะกับการบรรทุกคนอยู่แล้วนะครับนะสเปคยางตรงนี้ก็จะทราบกันดีนะนะครับส่วนด้านในนะครับสะอาดสะอ้านนะให้ดูครับดู นะครับนั้นนี่ของเราล้างมาให้แบบใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้นะครับอันนี้คือข้างในเดิมทุกอย่างแน่นอนนะครับนะ อ่าสำหรับพี่ๆที่ขับรถตู้นะหรือผ่านหูผ่านตามาอยู่แล้วก็จะทราบกันดีนะครับว่านี่คือสภาพความเดิมของเขาอย่างแน่นอนนะครับรับประกันการันตีเดินไปเข้าไปเช่นเดิมครับ อ่า บางไหมครับอันนี้คือเสียงที่ผมการันตีให้พี่ๆอีกหนึ่งเสียงนะครับผมมาดูฝั่งประตูฝั่งผู้คนขับกันบ้างดีกว่านะครับบอกเลยว่าสภาพก็ยังกริบๆแบบนี้นะครับนะอย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยนะครับนะว่ายังไม่มีรอยช้ำนะครับไม่มีรอยขีดข่วนให้เราได้เห็นนะครับนะถ้ามีผมบอกผมชี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะดู นะครับไม่เคยถอดนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับนะ นี่ ฝั่งประตูประตูต่างๆนะครับนะเดิมสนิทอย่างแน่นอนนะครับนะขออนุญาตนะครับกระโดดไปนั่งในตัวรถนิดนึงกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนะกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปตอนข้างต้นคลิปเลยสภาพพวงมาลัยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นไปนั่งแล้วหมุนกล้องให้ดูไม่ชัดเจนพวงมาลัยอันนี้สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจบได้เลยพวงมาลัยสี่ก้านสภาพสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานน้อยแน่นอนนะครับคันนี้รับประกันไมล์แปดหมื่นนะครับรถปีสิบเจ็ด อ่า โดดเข้ามาแล้วเดี๋ยวปิดไฟผ่ามาก่อน นะครับบิดกุญแจหนึ่งครั้ง ให้ดูไฟแสดงสถานะทุกอย่างนะครับขึ้นติดครบนะครับไม่มีการเอาเทปดงเทปดำไปปิดมาครับ นะครับโกงลูกค้าเราไม่มีนะครับนะเราต้องอยู่ในความซื่อตรงนะครับนะถ้าเราทุบโกหกลูกค้านะครับก็เหมือนเราทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองนะครับอาชีพผมแล้วผมจะจะขายอะไรนะครับถูกต้องไหมเอ่ยนะครับสตาร์ทเลย สตาร์ทปุ๊บไฟแสดงสถานะทุกอย่างจะหายไปนะครับอันนี้คือ บ่งบอกได้เลยว่าเราไม่มีการโกงลูกค้าแน่นอนนะครับนะไม่มีการโกหกแน่นอนนะครับนะทุกอย่างต้องดีต้องจบนะครับเลขไมล์แปดหมื่นนี่นะครับนะไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับขับรถไปเข้าศูนย์โตโยต้าให้เขาเช็คได้เลยนะครับนะทั่วประเทศเดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์เช็คได้หมดแล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับนะนี่ ส่วนเครื่องเล่นวิทยุนะครับยังมีฟิล์มติดไว้อยู่บนหน้าจอแบบนี้อยู่เลยนี่นะครับนะขออนุญาตเปิดเสียงให้ดูนิดนึง นี่ ติดนะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบปกติแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ขออนุญาตปิด เพลงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนในเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของระบบแอร์ต่างๆนะครับเกียร์เนี่ยเห็นกันอยู่แล้วเนาะเป็นเกียร์กระปุกแน่นอนเป็นเกียร์กระปุกนะครับนะ มาดูครับ แอร์ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันหรือเปล่านะครับนะนี่ โอเค ติดครบครับ อืม อืม ใช้งานได้ปกติติดครบทุกอย่างนะครับ ความเร็วลมทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ความเย็นนี้บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบนะครับรับประกันได้นะครับว่าเย็นเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะครับนะนี่ ที่วงที่วางแก้วน้ำสองใบด้านหน้านะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับที่เก็บสัมภาระนะครับกระเป๋าคู่มือต่างๆไดอะแกรมอะไรทุกอย่างมีให้ครบทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับนะสบายอกสบายใจได้เลยนะครับนะที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ายังสภาพใหม่กริบแบบนี้นะครับนะ นี่ไฟเฟยติดครบแน่นอนครับนะส่วนฝั่งคนขับก็ยังขาวสะอาดสะอ้านแบบนี้ นะครับนะนี่ยังขาวสะอาดสะอ้านแบบนี้ชัดเจนนะครับ อ่า ต่อมาเดี๋ยวผมขออนุญาตตอนนี้ผมพาดูในเรื่องเกี่ยวกับตัว body แล้วเนาะแล้วก็โครงสร้างแล้วก็ฟังก์ชันไปแล้วนะครับต่อมาขออนุญาตไปดูทางด้านเครื่องยนต์แล้วก็ทางฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เปิดแอร์อยู่รอบเครื่องก็ยังเดินนิ่งเดินเรียบ นี่ นะครับ อ่าเนื่องจากผมถ่ายทำคนเดียวมือเดียวนะอาจจะไม่ถนัดในบางมุมกล้องอันนี้ต้องขออภัยนะครับอ่าแต่จะสื่อสารออกมาให้ดีที่สุดนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง อ่าไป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 ดูกัน ไปดูกันครับ โอเค อ่ะใส่ล็อกก่อน เดี๋ยวนี่ผัวอีกอ่ะมาดูครับเริ่มมันที่ด้านหน้าก่อนเลยครับฝั่งนี่ เห็นไหมน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับรอยเชื่อมของสีอยู่ครบแน่นอนนะครับนะทั้งซ้ายและขวาแน่นอนครับถ้าซ้ายไม่เคยถอดขวามันก็ต้องไม่เคยถอดอยู่แล้วนะครับนะฝากระโปรงนะครับนะ พาดูภายในนิดนึงครับนี่ให้ดูนะครับนะรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับรอยซีลยางทางมะพร้าวนะครับทุกอย่างติดเหมือนเดิมครบทุกอย่าง standard จากโรงงานนะครับพลาสติกนะครับยังนุ่มๆอยู่ นี่ยังนุ่มๆแบบนี้นะครับนะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจทุกอย่างนะครับสีตัวโคม body ด้านในนะครับนะก็เป็นสีเดียวกับตัวคานตัวรถอย่างแน่นอนนะครับนี่รอยแต้มเม็ดโอเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมครบจบทุกอย่าง ตามสไตล์เลยนะครับนี่ นี่ให้ดูหมดนะครับไม่มีหมกนะครับ นะครับ ดูเหมือนพี่ๆมาดูรถด้วยตัวคุณพี่เองเลยนะครับนะ นี่ดู นี่ นะครับรังผึ้งนะครับยังตึงๆแบบนี้นะครับ ไม่มีล้มเลยนะครับบอกเลยว่าจบๆอีกแล้วนะครับคันนี้เจ็ดห้าเก้าปีสิบเจ็ดไม่แค่ แปดหมื่น ราคาดีนะผมว่าราคาดีเลยนะครับเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะครับรถตู้คอมมิวเตอร์ สามจุดศูนย์ นี่นะครับสภาพนะครับจำให้ดีนะทะเบียนฮอนฮูถอฐานสองแปดหนึ่งนะครับสองแปดหนึ่งนะครับปีสิบเจ็ดไมล์ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ อ่าราคา เจ็ดห้าเก้า นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนอกสนใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า ผมดันให้หมดทุกเคสนะครับ ไม่สนว่าลูกใครนะครับ ผมดันให้หมดนะครับ ลูกค้าต้องได้รถนะครับนะ ใครที่เคยติดต่อผมมาแล้วนะครับ ถ้ามันลูกค้าไปได้นะ ผมก็บอกเลยว่าไปได้ ถ้ามันไม่ไปได้จริงๆนะครับเอาก็จะแจ้งกันตามตรง แต่ไม่ต้องห่วงครับทุกเคสผมสู้หมดผมดันหมดอยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากขายรถ พี่ๆก็อยากได้รถ เราต้องทำงานร่วมกันนะ ถูกต้องไหม ไม่มีหรอกที่ผมจะไม่ดันนะ ผมต้องดันอยู่แล้วนะครับ ดันทุกเคสนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับคนที่ชอบนะครับ การรีวิวแบบเรียวๆนะครับ แบบตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถตู้กันให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับนะ ปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับนะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ถูกรางวัลที่สองทั้งหมดทุกคนเลยนะครับนะ ส่วนผมขอถูกรางวัลที่หนึ่งขอบคุณครับ